สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดลุงพลเรียกยูทูบเบอร์มาสอบถามใครโพสต์อ้างปมระดมเงิน ห้าถึงสิบ ล้านบาทจ้างทนายอนันต์ชัยจากกรณีที่ทนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความชื่อดังเปิดใจไม่รับทำคดีให้กับลุงพลหรือชัยพลวิภาและสมพรหลาโพหรือป้าแตนเนื่องจากไม่ให้เกียรติและไม่ให้ใจย้ำหากติดต่อมาก็ไม่ทำให้อีก และทำคดีให้กับคนดีเท่านั้น ล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าลุงพลหรือชัยพลวิภาได้เรียกเหล่ายูทูบเบอร์มาสอบถามเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งได้โพสต์ถึงทนายความวงเล็บทนายอนันต์ชัยชัยเดชว่าได้ค่าจ้างจำนวน ห้าถึงสิบ ล้านบาททำให้ทนายความไม่สามารถรับทำคดีลุงพลได้นั้นจริงหรือไม่ ลุงพลนะครับได้กล่าวต่ออีกว่ากรณีทนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความที่ไม่รับทำคดีในวันนี้ทนายได้ออกมาแถลงว่าจะไม่รับทำคดีแล้วทางทนายได้ยกเรื่องราวต่างๆเข้ามาบอกแค่ว่ายูทูบเบอร์ไปนำเสนอเรื่องเสียหายว่าได้รับค่าจ้าง ห้าถึงสิบ ล้านบาทจากนั้นลุงพลได้ถามยูทูบเบอร์ก็บอกว่า ไม่มีใครพูดโดยก่อนหน้านี้ลุงพลยอมรับว่าได้ติดต่อไปจริงคุยกับทนายจริงโดยบอกว่าจะปรึกษากับทีมงานก่อนแล้วจะให้คำตอบลุงพลกล่าวต่ออีกว่าพยายามเช็คข่าวตั้งแต่มีคนไปโพสต์ว่ามีการติดต่อทาบทามทนายอจุดทำให้ฮือฮาทั้งประเทศตนจึงรีบโทรไปหาจ่าเอ็มวงเล็บ เอ็ม ยู ไนน์ Channel ว่าเอาข่าวนี้มาจากไหนใครเป็นคนพูดจ่าเอ็มบอกว่าเอามาจากโพสต์เรื่องนี้มีแค่ทนายวิทย์คุณนทีป้าแตนและตนเท่านั้นที่รู้มีทนายติดต่อมาหลายคนแต่ก็ยังไม่รับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ความหมายให้ใจของทนายอนันต์ชัย คำว่าให้ใจของทุกคนแตกต่างกันไป ไม่มีใครรู้ว่า จะให้ใจคนแต่ละคน แบบใดวิธีใด บางคนให้กล้วยแขกเราชิ้นเดียวเราก็ซาบซึ้ง ให้น้ำจอกเดียวเราก็ชื่นใจ เดินผ่านมาทักทาย เราก็รู้สึกดีสมัยโบราณนักรบขี่ม้าไปที่กระต๊อบหลังหนึ่งด้วยความกระหายน้ำ มีหญิงสาวตักน้ำใส่ จอกยื่นให้นักรบซึ้งใจมากต่อมาก็มาขอหญิงแต่งงานเพราะน้ำใจ ให้ใจของทนายมีความหมายอย่างไร ไม่มีใครทราบ เอฟ ซี ลุงหลายแสนคน นักข่าว คนใกล้ตัว ทนายรวมทั้งคนทั้งประเทศไม่มีใครรู้ความหมาย คนที่ทราบมีอยู่คนเดียวคือ ทนายอนันต์ชัยที่บอกความหมาย ให้ใจนี้ว่าลุงไม่เอ่ยชื่อทนาย ฟังดูแปลกมากที่ทนายไม่รับ เพราะไม่พูดชื่อทนาย ลุงตั้งใจเงียบไม่เอ่ยชื่อ ท่านทนายก็เพราะให้เกียรติ ทนายรอฟังแถลง ถ้าลุงเอ่ยชื่อว่าติดต่อทนาย ลุงก็ผิดอีก ที่เอาชื่อทนายมาขาย สรุปลุงนิ่ง หรือพูด และทำอะไรก็ผิดหมดอย่างที่ลุงพูดจริงๆ คำว่าค่าทนาย เขาถามว่าก่อนหาทนายมีใครบ้างไหม ไม่ตระเตรียมเงินไว้ จ่ายค่าทนาย เอฟ ซี ลุงรวมทั้งลุงป้า เร่งขายของเพื่อเตรียมเงินก็ผิดหรือทนายอนันต์ชัย ใครเขาจะรู้ว่าทนายจะทำฟรี ถ้าทนายไม่บอก ทนายทำฟรีก็เป็นน้ำใจ ของทนายของท่าน ซึ่งท่านรู้อยู่ในใจตัวเอง การเตรียมเงินคือการดูถูกทนายอย่างนั้นหรือ ถามว่าทนายพูดแบบนี้ได้อย่างไร ทนายเอาความหมายในใจตนเองมาตัดสิน บอกว่าคนอื่นทำไม่ถูกได้ด้วยหรือ ทนายไม่รับทำคดีลุงป้าโดยที่ไม่ได้ทำอะไรผิดต่อทนายเลย เอาความในใจมาบอกคนอื่น ทำไมไม่ถูก ลุงมาขอความยุติธรรม โดยให้ทนายช่วย นี่ก็คือน้ำใจที่มอบให้ทนายแล้ว ขอให้ทนายเห็นใจคนบ้านนอก กกอก ซึ่งเรียนน้อย จะให้ลุงนึกคิดถึงคำว่าให้ใจของทนายซึ่งเรียนสูงได้อย่างไรครับ เพื่อนกรุณาคอมเมนต์ด้วยเหตุผลอย่าต่อว่าทนายรุนแรง สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าแตนได้ฝากถึงน้าแต่ โดยได้พูดผ่านทาง YouTube ดังนี้ครับ ไม่อยากจะพูดว่าใคร แต่ถ้าสติสตังมันไม่กลับมา สงสารพ่อกับแม่บ้าง ส่วนลุงกับป้าเนี่ยนะ มาถึงจุดนี้แล้ว สู้มาขนาดนี้แล้ว ไม่มีใครทำร้ายลุงกับป้า ทุกคนรู้ดีว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ใครทำให้มันเกิดขึ้น แต่ป้าก็ไม่เคยโกรธนะ ป้าให้อภัยตลอดนะ ไม่มีใครยุแยงป้าขึ้นได้หรอก ป้าเป็นตัวของป้าเอง ป้าแยกแยะออกได้ อันไหนดี อันไหนชั่ว ถ้าอันไหนไม่ดี เราก็คัด เพราะว่าเรามีสติ มีความคิดนะ ถ้าอันไหนไม่ดีเราก็แยกแยะ อันไหนไม่ดีก็ไม่ทำ อันไหนดีเราก็ทำ อันไหนทำให้พ่อแม่มีความสุข มันเป็นเรื่องที่ดี ถ้าอันไหนทำให้พ่อแม่มีความทุกข์ มันเป็นเรื่องที่ไม่ดี ถ้าเกิดเป็นคนแล้วโตมาขนาดนี้ ไม่รู้จักแยกแยะ ยังให้คนอื่นจูงจมูก จูงจมูก เหมือนหมาเนี่ย หยุดได้แล้วนะ ทำตัว จริงๆก็ไม่มีอะไร ไปห้ามหรอกนะ แต่ก็พูดไปงั้นแหละ บ่นบ้าง ให้พูดบ้าง เดี๋ยวจะเป็นใบ้ ค่อยก็คือมนุษย์คนหนึ่ง ให้พูดบ้าง ไม่มีใครดูเราผิดไปหมดทุกคน และไม่มีใครดูเราถูกไปหมดทุกคน ขายไปแล้วของน่ะ ตอนขายของไม่มีใคร เข้ามาดูเท่าไหร่ พอดีว่าจะหยุดเลย บ่นปิดท้ายนิดนึง ความคืบหน้าล่าสุด ลุงพลได้พูดเปิดใจหลังจากที่ทนายอนันต์ชัยท่านได้แถลงข่าวไว้ดังนี้ครับ ผมพยายามเช็คข่าวตั้งแต่มีคนไปโพสต์ ว่ามีการติดต่อทาบทามทนายออ่าง ผมพยายามเช็คว่าใช่พวกเราหรือเปล่าที่ทำ แม้กระทั่งจ่าเอ็ม เอ็ม ยู ไนน์ Channel ลงโพสต์ว่ามีการติดต่อทนายฮือฮาทั่วประเทศ ลุงพลติดต่อทนายอ เพื่อที่จะทำมาทำคดีให้ ผมรีบโทรไปหาจ่าเอ็ม จ่าเอ็มไปเอาข่าวนี้มาจากไหน ใครเป็นคนพูด จ่าเอ็มบอกว่าไปเอามาจากธนันชีวสุด เป็นคนโพสต์ในกลุ่ม หรือในเฟซ ผมไม่แน่ใจ สรุปแล้ว ใครเป็นคนปล่อยข่าว มีทนายวิทย์ พี่นาที ค่อยบอกเจ้าแล้ว ลุงพลป้าแตน เท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ ท่านพูดในไลฟ์ ในแถลงการของท่าน ผมพยายามบ่ายเบี่ยง พยายามไม่พูดถึงท่าน พยายามให้เกียรติท่านมาตลอดเวลา ไม่เอาชื่อท่านมาเล่นในโซเชียล ไม่อยากให้ชื่อเสียงของท่านด่างพร้อย ไม่ให้คนเอาไปย่ำยี ขนาดผู้สื่อข่าวมาถามเรื่องทนายอนันต์ชัย ผมก็บอกว่าผมปรึกษากับป้าแตนอยู่ ผมไม่เคยเล่นเฟซ โทรศัพท์เครื่องนี้ เพื่อนเฟซคนแรกคือท่านทนายอนันต์ชัยที่ผมถามเขาไป ผมทำไม่เป็น แต่ผมก็ถาม ถามว่าจะติดตามท่านได้ยังไง อยากรู้ความเคลื่อนไหวของท่าน